กว่า 900 ตัน และควบคุมแวดล้อมตลอดกระบวนการความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ มีระบบการเพาะฟักลูกแข็งแรงมีอัตรารอดสูง ปลอดภัยจากเชื้อเพื่อให้ลูกกุ้งโตได้ขนาดแข็ง
ตำบลไม่แก้วคือผลิต
สามารถ ควบคุมคอมพิวเตอร์
ก็พี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ
เท
แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาล ที่1 วันถึง 2 วัน ถ้าเป็นสีแรกฟักครับ
อ๋อ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
เป็นลูก นั่นนะจากฟักจากไข่แล้วมาอยู่เป็นลูกปูแบบนี้ครับที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติ นั่นเป็นลูกปูแล้วนี่ครับ
แล้วที่เวลาเป็นตัว
สามารถเสริมควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้การใช้อาหาร
วันนี้มี ชากาแฟนะคะ แล้วก็มีชาชักค่ะ มีแดงมะนาวโซดาค่ะ แล้วก็มีค็อกเทลนะคะ เชิญแวะด้านในได้เลยนะคะ ขอบคุณ
ที่มาจากไหนอะคะ
ชุมพรครับ
อ๋อใช่ค่ะไอ้ยา สวัสดีค่ะมีกระเทียมจากตลาด
มีแอปพลิเคชันไหม จำได้เปล่า
เครื่องมือนะคะจากหลายๆหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะคะใครที่อยากจะทดสอบไขมันเกินน้ำหนักเกินและบริจาคโลหิตนะคะให้ทุกท่านที่มาร่วมงาน คณบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรและอาจารย์ดรเชษฐ์จากเพชร ประดิษฐ์ท่ารำโดยเพื่อเชิญบูรณาการนางสาวพันยุพาการนายชนรงค์ทรงแก้วนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ก็ระหว่างจังหวัดชุมพรกับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ วันนี้ที่ลงนามความ
ขึ้นชื่อมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาที่
นะคะที่จะร่วมงานกับทางจังหวัดชุมพรหน่วยงานต่างๆนะคะจะความร่วมมือกับเรานะคะ ก็สามารถที่จะสนับสนุนนะคะ เหตุสุดวิสัยเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดว่า
ประสิทธิ์โนรีนายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้คุณสุกิจติดชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรด้วยนะคะท่านวิบูลย์รัตน
ก็ให้การสนับสนุนแม่โจ้ของเรามายาวนานมากแล้วนะร่วมมือนะคะระหว่างเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะและมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะและก็
ค่ะ ด้วยนะคะนี่แหละเป็นพลังความร่วมมือนะคะที่เราเรียนการสอนและก็ความร่วมมือในด้านอื่นๆด้วยนะคะ
ขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในงานวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต้องเตือนประชา พัฒนาอะไรก็ติดน้ำชาล้นถ้วย ป่วยและไม่รักษา ท่าน ผู้มีเกียรติครับ ในนามของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ ในนามของไม่ว่าจะเป็น ที่แม่โจ้เชียงใหม่ แม่โจ้ที่ชุมพรนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เมื่อกี้ผมก็พูดในที่ประชุมนะเมื่อตอนเช้าว่า แม่โจ้ชุมพรเป็นของคนชุมพร
รู้ความสามารถในวิชาการและวิชาชีพด้านการเกษตรที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ภาษาต่างประเทศ เทคโนโลยี
แม่โจ้ชุมพร ท่านผู้มีเกียรตินะหลายท่านวันนี้มีท่านสจนะครับมีท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เห็นก็มีท่านเกษตรจังหวัดนะฮะท่านที่ชุมพรของเราในวันนี้พร้อมกับ บุคลากรของท่านและอีกงานหนึ่งก็คือมาร่วม
แม่โจ้ชุมพรนะคะได้ปรับปรุงขึ้นมานะคะ ค่ะท่านผู้กำกับนะคะอำเภอละแมนะคะเรียนเชิญด้วยนะคะท่านผู้กำกับ อำเภอละแมนะคะเรียนเชิญทุกท่านแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะวันนี้ขอเรียนเชิญด้านหน้าผู้ร่วมเป็นเกียรติกับการพิธีเปิดทุเรียนวันนี้เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ร่วมทานทุเรียนฟรี ค่ะและหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดนะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิด Open House ครั้งที่ 2 ของเรานะคะแล้วก็ท่านก็ได้
มีการค้างด้วย